สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับเจ็ดสี่หนึ่งนะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละสามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับนี่นะครับ รายการสามร้อยบาทนะครับ รายการละสามร้อยบาทนะครับ วันนี้มีพิเศษหนึ่งรายการเป็นเป็นมีดนะครับ มีดทางเหนือนะครับนี่ครับด้ามเป็น เขานะครับน่าจะเป็นเขากวางนะครับนี่ครับเป็นมีดทางเหนือนะครับ นี่เอา แปดร้อยบาทนะครับ เป็นคล้ายๆมีดหมอเครื่องรางทางเหนือนะครับ นะครับทำเป็นลวดลายสวยงามนะครับเป็น ทองเหลืองนะครับเนี่ยครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้าชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับนี่ครับสมเด็จเก่าสภาพสวยคมลึกนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งนะครับ สามร้อยบาทนะครับ ต่อไปเป็นสมเด็จเก่าหมายเลขสองนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขสองนะครับ เป็นพิมพ์เส้นได้นะครับ หมายเลขสามนะครับเป็นสมเด็จวัดเกศชัยโยนะครับ พิมพ์วัดเกศชัยโยนะครับ เป็นเนื้อผงเก่าๆเลยนะครับ หมายเลขสามนะครับ มีแตกลายงานะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นสมเด็จหลังอุนะครับ สมเด็จ พร้อมเลี่ยมหลังอุนะครับ หลังตัวอุนะครับ หมายเลขสี่นะครับ หมายเลขห้านะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานกะไรเงินลงยานะครับ หมายเลขห้าครับ หมายเลขหกนะครับเป็นจอบใจหลวงพ่อเงินนะครับ จอบใจหลวงพ่อเงินหมายเลขหก ต่อไปหมายเลขเจ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ เหรียญหลวงปู่ทวดออกวัดสแกนะปีสามสองนะครับ หมายเลขแปดนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับหมายเลขแปดครับเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลขเก้านะครับ เป็นพระร่วงรองพิมพ์นะวัดพระสิงห์นะครับ นี่เป็นพิมพ์รองพิมพ์นะครับพระร่วงรองพิมพ์เนื้อตะกั่วนะครับสภาพสวยนะวัดพระสิงห์นะครับ พระสิงห์เชียงใหม่นะครับนี่ครับพระร่วงรองพิมพ์วัดพระสิงห์เชียงใหม่นะครับ สภาพสวยนะประหลอดท่วมเลยนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับสองสี่หกหกนะครับหูเชื่อมนะครับ เป็นกระบอกนะครับ สิบสองนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับ สองพันห้าร้อยสิบนะครับ หมายเลขสิบสามนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะครับปีสองพันห้าร้อยหนึ่งนะครับ สิบสี่เป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เนื้อเมฆพัดนะครับ สิบห้านะครับชินชินราชหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ สภาพสวยเลยนะครับหมายเลขสิบห้าครับ สิบหกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ เหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงสองสี่หกเจ็ดนะครับ สิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับ ปีสองพันห้าร้อยห้านะครับเนื้ออันปากก้านะครับ สิบแปดนะครับ เป็นหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ขี้ไก่นะครับ สิบเก้านะครับเป็น ชินราชนะครับหลวงปู่เผือกนะครับวัดกิ่งแก้วนะครับ ยี่สิบนะครับ เป็นพระพุทธนะครับเป็นหินหินแกะนะครับ เหมือนไม่แน่ใจว่าหินหรือหยกนะครับนะครับ เป็นหินแกะหยกแกะนะครับหมายเลขยี่สิบนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อมุ้ยนะครับเหมือนหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบสองนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลนะครับ ปีสองศูนย์ต่อโค้ดนะครับ ยี่สิบสามเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับนี่ครับสวยคมเลยครับ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับปีหนึ่งเก้านะครับปลุก ธนาคารกรุงเทพนะครับเนี่ยครับทันพระอาจารย์ฟั่นปลุกเสกนะครับปีหนึ่งเก้านะครับ หมายเลขยี่สิบสี่นะครับเป็น ปกเนื้อเมฆพัดนะครับ หลวงพ่อใจวัดเสด็จนะครับหลวงปู่ใจวัดเสด็จนะครับ หมายเลขยี่สิบห้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมเก้าสิบปีนะครับ เก้าสิบปีหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ ยี่สิบหกนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ ปีศูนย์แปดนะครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนี่ยครับมีมวลสารเต็มเลยนะครับ เป็นเตารีด เนื้อผงนะครับเนี่ยครับด้านหลังมีแร่โรยนะครับ ยี่สิบแปดนะครับเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพนะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่แหวนเลี่ยมเก่านะครับเนี่ย ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับเนี่ย เลี่ยมเก่าเลี่ยมใช้มานะครับพลาสติกแบบโบราณเลยนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับหลวงปู่แหวนปีสองศูนย์นะครับ สามสิบนะครับเป็นปลัดขิกหลวงพ่อยิดนะครับวัดหนองจอกนะครับนี่ครับ เป็นปลัดขิกไม้แกะนะครับหลวงพ่อยิดนะครับ ปลัดขิกปุ้มปุ้ยนะครับนี่ครับ มีจานนะครับ รายการพิเศษแปดร้อยบาทนะครับเป็นมีดหมอครับ มีดหมอทางเหนือครับสายเหนือนะครับนี่ครับ เป็นทองเหลืองทางด้ามทางฝักนะครับแล้วก็ ใบมีดเป็นเป็นเหล็กนะครับ ด้ามเป็นเขากวางนะครับน่าจะเป็นเขากวางนะครับนี่ครับ แปดร้อยบาทนะครับ ไม่แพงนะแปดร้อยบาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆผู้ชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ